สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วกับเอ้ย Tutaphafan กาแฟมื้อใหม่วันใหม่เด้อจ้ะเด้อมาเด้ออากาศดีค่ะ ตั้งแต่นี้ไปประมื้อวานนี่ฮอดอีกหลายมื้อนะคะสิเป็นอากาศร้อนเพิ่นบอกอากงคือเบียวค่ะ <laughs> เพื่อนๆก็มีแต่ความสุขโชคดีเด้อจ้ะเด้อเมื่อกี้นี่เหลือนขนสินค้าใหญ่ไปบ้อยลำหาวตัวนี้มากินกาแฟนำกันเนาะค่ะเนาะ
Dus ja. Toch gaat het goed eigenlijk met Emmen.
Zeker. Dat,
Ja,
dat scheelt heel veel wat, ja.
Ja, natuurlijk, dat scheelt wel veel scheelt, eh, drinkwater.
Ja.
Dat vind ik echt onzin.
Ja. Nee, dat is echt goed, ja, zeker.
Alleen als je drinkwater doet, je maakt het door voor in het vlak met een pomp.
Ja.
Moet je wel ook eerst omhoog om weer omlaag te gaan. Vanwege dat je onder het water...
Oh, dat kan niet gelijk. Uh...
Nee, als dat de pomp... Uh,
Oh, bedoel, ja, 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 ja.
loopt die door. Dan loop je boot vol.
อืม เบิ่งอันวิวข้างทางค่ะ จอดเรืออยู่อันนอนค้างคืนอยู่น้ำนี้คืนนึง ทางหลังนี่มันเป็นอันอ่าวใหญ่เด้อค่ะ คนก็ไปอันเข้าไปเล่นน้ำนะคะเนาะจอดเรือ ตรงนี้มันคล้ายๆเป็นเกาะแต่มันเพื่อคนย่างสินะคะก็บางคนมันก็เอาสัตว์เลี้ยงมาอันออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้เอ้ยก็ย่างเด้อค่ะย่างออกไปพูนไปฮอดหมู่บ้านพู้นทางพู้นข้ามถนนไปชั่วโมงครึ่งเมื่อวานย่างสองคนจะน้อยก็กินกาแฟแล้วกันนะออกเดินทางต่อค่ะล่องเรือต่อ
Noodgevallen.
มื้อนี้ไปประมาณสักสี่สิบกิโลเมตรค่ะ แล้วก็นะไปหยุด แล้วก็ไปเบิ่งหันเบิ่งนี้เนาะค่ะเนาะมาผู้เรือนะอันนั้นก็มาค่ะไปล่องเรือกันนำกันกับเอ้ย Tutaphafan อากาศดีขนาดเลยค่ะ อันนี้มันยังเป็นตอนเช้าอยู่เนอะค่ะเนอะทางยุโรปเนี่ย เก้าโมงค่ะเก้าโมงเช้ากว่าๆเก้าโมง เก้าโมงสิบห้าตอนนี้ คนก็ล่องมาเด้อค่ะลางคนมันก็ไปแต่เช้าก็มีเนาะค่ะเนาะ เธอเพิ่น บ่ได้อันล่องไปไกลปานเลยค่ะเพราะว่าถ้าอุปกรณ์เพิ่นมาส่งของเรือ วันอังคาร ก็เลยไปอันที่ตกลงกันไว้ค่ะมื้อมื้อนี้ก็ล่องไปแล้วก็หยุด แล้วก็มื้ออื่นก็ล่องไปอีกเมืองนึง แล้วก็ไปท่าอยู่ท่าเรือ แฟนเอ้ยก็จังน่ะเอามาเข้าประกอบอุปกรณ์เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ล่องได้สบายสบายแล้วเด้อค่ะแต่ว่ามัน มันบ่แม่นอัน official ของอันเครื่องมัน ก็เลยต้องอันนั้นน่ะค่ะเพราะว่าท่านน่ะเดินทางอีก ไปอีกไกลถ้าข้าม อ่าวใหญ่ทะเลเนาะค่ะเนาะพันอื่นไอซ์เมียนี่มันคลื่นมันแห้งเด้อค่ะ ต้องให้มันพร้อมถ้าบ่พร้อมก็บ่บ่ออกเดินทางค่ะ ถ้าเอ้ยมันต้องผ่านถ้ากลับล่องอันไปทางใต้กลับบ้านไปสินี่ค่ะ จากนี้ไปก็นะถ้าว่าบ่มีปัญหาแต่ก็ล่องไปทางใต้อันนี้เอ้ยยังอยู่ทางเหนืออยู่เนาะค่ะเหนือทางเหนือของเนเธอร์แลนด์ สะออนภูมิประเทศเพิ่นค่ะ พื้นที่กว้างขวางเนาะค่ะเนาะ ทั้งๆที่เป็นประเทศน้อยนะคะแต่ว่า เพราะว่าเฮาอยู่แต่นำเมืองเนาะค่ะเนาะอัน เอ้ยตุ๊กตาอยู่นี่มันอยู่รอตเตอร์ดัมมันส่วนมากมันสิแถวนั้นมัน นำมันเป็นเมืองเนาะค่ะเนาะอันมีตึกมีเติมมันนี่ออกมานี่มันมีแต่ป่ามีน้ำมีที่ อัน มีวัวมีม้าเนาะค่ะเนาะ มาค่ะไปเนไปด้วยกันนะจะได้ล่องเรือด้วยกันค่ะ